สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะเฮามาเสนอเมนูเนาะ อ่อมกระดูกหมู แล้วกะหางหมู หางหมูน้อยเนาะ อ่อนๆ อ่อมใส่ผักเด้อ ใส่ดอกผัก ใส่ผักชีเนาะครับผม ดอกผักกาดขจรนะครับผม อ่ะ เฮามาสับหมูกันเนาะ บัดนี้เนาะ คักๆ เลยเนาะ มื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย หางหมูอ่อนๆ เลยนี่ครับผม เฮาจะมาอ่อม ผู้ใดเคยกินแน่เนาะ เนาะ เฮาสับเนาะ สับเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่เด้อ หางหมูที่เฮาสับเนาะ เฮาสิมาคั่ว คั่วหอมๆ แล้วเฮาก็เอาน้ำลง ใส่ผักหน่อยๆ นะครับผม เอ้ย ใส่น้ำหน่อยๆ บ่หลายปานใดเนาะครับ แกงอ่อมนะครับผมเนาะ ฝากกดติดตามช่องนี้เด้อครับผมเนาะ ช่องทางยูทูบเนาะ อันนี้ก็เป็นผักที่เฮาเตรียมไว้นะครับผมเนาะ เห็นบ่ครับ ผักที่เฮาเตรียมไว้ เครื่องเคียง เดี๋ยวเฮาตำพริกแห้งกันเนาะครับเนาะ เฮาเตรียมบักพริกก่อนเด้อครับเด้อ เป็นพริกแห้งนะครับ มันจั่งหอมเนาะ ใส่หลายกับเผ็ดหลายเด้อ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ ใส่ประมาณแปดหมากนะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องนี้เด้อครับเด้อ บ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวนะครับผม ช่องทางยูทูบกะบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวนะครับผมเนาะ ฝากติดตามช่องด้วยครับเด้อ อ่ะ โขลกพริกก่อนเด้อ บัดแม่พี่น้อง โขลกพริกเรียบร้อยแล้ว ใส่หม้อ ประมาณนี้เนาะ พริกเนาะ ส่ำนี้ก็เผ็ดได้เนี่ยครับเนี่ย เผ็ดแล้ว ก็เอาเนื้อกระดูกหมูที่เตรียมไว้เนาะ ลง นี่เนาะครับเนาะ คั่วใส่กันกับหมูที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ กระดูกหมู หางหมูที่เราเตรียมไว้เนาะ หอมๆ ใส่ตะไคร้ ฝนตกรินเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดแนวกินแลงกันเนาะ คักๆ แซ่บๆ เลยเด้อมื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้แซ่บๆ เนาะ แกงอ่อม แกงอ่อมหางหมู เคยกินบ่ ซุมเจ้าเคยกินบ่ ฝากกดติดตามช่องข่อยแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามหน่อยครับ นี่นะครับที่เฮาเตรียมไว้นะ ประมาณนี้นะ เฮาก็คั่วใส่น้ำ <coughs> คั่วใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรส ใส่รสดีเลย ใส่ลงไปสักส่วนหนึ่งก่อนเนาะ ให้มันจาง เฮาค่อยใส่ใหม่ น้ำปลาร้า ใส่เกลือลงไป นี่เด้อครับเด้อ เครื่องที่เฮาเตรียม เห็นเนาะ มีพริก ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า กระดูกหมู หางหมูเนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่เกลือเนาะ น้ำปลาร้า คั่วลงนำกันเลยครับ สิได้หอม แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อครับเด้อ อันนี้สูตรของบ่าวบึงกาฬเนาะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ สิเฮ็ดโชว์พ่อแม่พี่น้องนะบัดนี้ นี่เด้อครับเด้อ เฮาก็เอาหางหมูกับกระดูกหมูมาคั่วให้มันหอมๆ ให้เครื่องที่เฮาโขลกลงไปให้มันหอมเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ให้รีดน้ำคาวมันออกเนาะ แต่เฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อครับผมเด้อ คั่ว ตอนคั่วเนาะ แล้วเฮาค่อยเติมน้ำลง ใส่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาคั่วมันสิหอมนะครับเด้อ แล้วเฮาค่อยเอาน้ำลง เฮ็ดเป็นอ่อมนะครับผมเนาะ ใส่ผักใส่หญ้ากินเนาะ ใส่ผัก ก็มีดอกผักกาดกระจ้อน มีผักชี ประมาณนี้เนาะผมใส่ดอกผักกาดกระจอน2มัดผักซี่2มัดเนาะครับผม แซ่บๆแล้วกันครับมื้อนี้ ครับ จากข้าวคั่ว แล้วก็ กะว่ามันหอม มันเหลืองแล้วเนาะมันบ่แดงแล้วเนาะ เราก็เอาน้ำลงให้มันท่วมเลยครับผม กะว่า น้ำมันแห้งแล้วเราค่อยใส่ผักลงไปเนาะ อันนี้มันหลายอยู่มันก็เป็น อ่อมมันก็สิน้ำหลายโพดเนาะมันก็บ่คือเนาะ นี่ละ ถึงเจ้าถาเบิ่งนะครับเด้อแซ่บๆนำกันถ้าน้ำมันแห้งก่อนพอดีกระดูกหมูกับหางหมูเฮาก็เปื่อย เนาะ ประมาณนั้นครับผม ครับหลังจากเฮาตุ๋นไป ประมาณ5นาทีถึง10นาทีแล้วก็เฮาก็มาเปิดเบิ่งน้ำนะครับว่าแห้งหรือยัง น้ำกำลังเริ่มแห้งกับพอดีแล้วเนาะ เฮาก็เอาผักใส่ได้ครับเด้อบาดนี้ครับ ตอนเฮาผักใส่เฮาก็เบาไฟลงนะครับผม เอาผักลงนะครับ บาดนี้พอดีก็น้ำผักออกเนาะ ผมก็เลยออมน้ำหน่อยหรือออมน้ำหลายมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องผมเนี่ยเด้อครับเด้อกดติดตามหน่อยครับ เห็นบ่ อ่อมกระดูกหมูใส่ผัก ผักซี่ แล้วก็ ผักกาดกระจอน กาดกระจอนเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ บาดเฮาสิปรุงเอาผักอีตูลงนะครับผม เป็นไงผักยุบแล้วพอดีแล้วบัดนี้ แกงอ่อมเฮาได้ประมาณ2ถ้วย ประมาณนี้เนาะแซ่บๆนำกันครับ มา ถ่าจักนาทีนึงให้ผักมันหดมันสุกก่อนเนาะ ซิมมึงดู นัวเลยเด้ แต่จางหน่อยนึงแสดงว่าน้ำผักมันออก ใส่น้ำปลาลงไปก็หอมเลยครับ แซ่บๆน้ำกันครับผม สุดท้ายเขาก็ใส่ ผักอีตูนะครับผมหรือว่าแมงลัก เด็ดใส่เลยล้างเรียบร้อย ใช่บาดติดโป่งเขาใส่ผักอีตู เลย ของแท้ ของแท้ เรียบร้อย น้ำพอดีครับ บ่หลายบ่น้อย พอดี ของแท้ ของแท้ แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ นี่ วันนี้เฮาก็ปิดแก๊สนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย สุดท้ายเฮาก็เอาน้ำปลาลง น้ำปลานี่สิหอมนะครับเด้อ ใส่ช่วงสุดท้ายเนี่ย จางหน่อยนึง แซ่บ ฝากกดติดตามช่องของบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวแหน่เด้อ แหน่เด้อครับผมเด้อ ฝากช่องกันแน่ครับ จัดไป